เตือนภัยหนุ่มโรคจิตย่องเข้าห้องน้ำหญิง ดักรอถ้ำมอง พบประวัติเคยก่อเหตุมาก่อน เมื่อวันที่ 7 เมษายน ผู้สื่อข่าวรายงานว่ามีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่ง ได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอเตือนภัยว่ามีชายโรคจิตอายุประมาณ 20-25 ปี แอบเข้าไปอยู่ในห้องน้ำหญิง คาดเข้าไปเพื่อดักรอเหยื่อ พร้อมระบุข้อความว่า เตือนภัย พบชายหนุ่มแปลกหน้า ย่องเข้าห้องน้ำหญิง ที่สวนเพชรบุระ เวลาประมาณ 4 ทุ่ม ได้มีชายลักษณะน่าสงสัยคนหนึ่ง ตัดผมเกรียน สวมเสื้อสีเทา ปั่นจักรยานคันสีส้ม ด้อมด้อมมองมอง และสำรวจพื้นที่ในเวลากลางคืน ก่อนจะมีพี่ไลน์แมนสังเกตเห็น และเข้าไปสอบถาม แต่ชายดังกล่าวปฏิเสธว่าเข้าไปถ่ายอุจจาระและรีบหนีไปทันที ฝากแชร์ต่อเพื่อเตือนภัยกันด้วยนะคะ ขอบคุณพี่ไลน์แมนที่เข้ามาเตือนนะคะ ลงในกลุ่มรวมข่าวแชร์เพชรบูรณ์เพื่อเป็นการเตือนภัย